ขอขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์และบริษัท APCO
ที่ให้ความเมตตาความห่วงใยและคอยช่วยเหลือเด็กๆบ้าน Gerda เสมอมาครับ
APCO ได้เข้าไปช่วยเหลือผ่านโครงการ ซี เอส อาร์ นะคะ ในการนำนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ ไปดูแลน้องๆที่บ้าน Gerda นะคะ ขอเรียนเชิญ คุณขวัญใจเช่ เลขาธิการมูลนิธิสิทธิเด็กบ้าน Gerda นะคะ
สวัสดีนะคะ ขวัญใจเช่นะคะ เป็นเลขานุการของมูลนิธิสิทธิเด็กนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ก่อตั้งบ้าน Gerda ขึ้นมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว บ้าน Gerda เนี่ยหลังจากที่มีภูมิคุ้มกันบำบัดของดรท่านดรพิเชษเนี่ยเข้าไปแนะนำที่โครงการ เพราะว่าต้องการที่จะช่วยเหลือน้องๆ ผู้น่าสงสารจริงๆ เป็นเด็กกำพร้าด้วย แล้วก็ติดเชื้อ hiv ด้วย ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราให้เด็กได้ทดลองใช้แค่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเรามีเด็กอยู่ประมาณแปด แปด แปดสิบ เก้าสิบ คน ก็ให้ใช้อยู่ประมาณ สิบเจ็ด คน หลังจากนั้นเนี่ยเด็กที่ได้รับภูมิคุ้มกันบำบัดตัวนี้เนี่ยมีมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผิวพรรณสดใส แล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นจริงๆ มีเคสหนึ่งนะคะที่อาจารย์เห็นก็คือ น้องเป็นโรคมะเร็งตับ ทางโรงพยาบาลบอกว่าจะต้องมีการฉีดสี หลังจากที่น้องได้ใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยไปสักระยะหนึ่งเนี่ยพบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำแล้ว เพราะว่าเขาดีขึ้นร่างกายเขาดีขึ้นจริงๆ ซึ่งน้องตอนนี้ก็ยังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้ <laughs> เป็นอีกอีกความสำเร็จหนึ่งสำหรับภูมิคุ้มกันบำบัดที่ที่เราได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์นะคะ แล้วทุกวันนี้น้องๆก็ยังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดต่อเนื่องมา ซึ่งก็ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากจริงๆค่ะ ที่ที่เมตตาแต่เด็กๆ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทุกๆปีนะคะก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยอาจารย์จะมีกิจกรรม ซี เอส อาร์ เข้าไปเพื่อที่จะช่วยดูแลน้องๆบ้าน Gerda เด็กที่มีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ยเขายังต้องมีอนาคตถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ดูแลถึงเรื่องของการให้การศึกษา เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมอบทุนจำนวนหนึ่งให้เป็นประจำอยู่เสมอ เพื่อที่ให้น้องที่มีร่างกายแข็งแรงแล้ว อยากจะเรียนต่อ อยากจะฝึกงาน อยากจะทำอะไรเนี่ยก็จะสามารถใช้เงินทุนส่วนนี้เนี่ยเอาไป ดำเนินชีวิตได้ในสังคมค่ะก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์จริงๆค่ะยังไงถ้าท่านแขกผู้มีเกียรติสะดวกนะคะก็ลองดูหลังจากหมดโควิดแล้วก็ลองไปเยี่ยมชมที่บ้าน Gerda นะคะไปพบปะน้องๆก็จะได้เห็นว่าความเป็นอยู่ของเขานั่นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงสดชื่นมาก
ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นพิธีมอบเงินสนับสนุนนะคะมูลนิธิบ้าน Gerda ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะแล้วก็ท่านรองศาสตราจารย์ดรอรุณีวิริยะจิตราค่ะได้ร่วมกันมอบเงินสนับสนุนนะคะจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะคะ ให้กับมูลนิธิสิทธิเด็กบ้าน Gerda นะคะ
ขอขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์และบริษัท APCO
ที่ให้ความเมตตาความห่วงใยและคอยช่วยเหลือเด็กๆบ้าน Gerda เสมอมาครับ
ขอบคุณค่ะ